ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ คู่กับลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ลุงเพิ่งจะผ่านวันเด็กมาแหละเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมลุง
อืม ใช
เพิ่งจะผ่านวัน่เด็กมาเป็นไงคะ
ยัง ยังจำความเป็นเด็กได้อยู่ไหม
ลุงพูดหน่อย
นะครับ
ลุง ค่ะก็เป็นวันของเด็กๆเป็นวันของเด็กๆที่
ใช่ อัน อันหนึ่งที่ลุงยังจำได้อยู่ก็คือไม่ใช่ตัวเองเด็กแล้วนะแต่ว่าตอนที่ลุงอยู่ที่โรงเรียนสาธิตแล้วก็เจอเด็กนักเรียนเนาะแล้วก็มีกิจกรรมให้กับเขาแล้วก็มีขนมนมเนยให้เขาบ้างเขาจะมีความสุขมากเลยอ่ะเด็กไทยเนี่ยของฟรีชอบทุกคนนะ <laughs> ไม่ว่าอะไรนะครับ
แล้วก็ขนมด้วยนะลุง คือ <laughs> ที่รู้สึกว่าเด็กเขาชอบขนมอ่ะชอบกินคือถ้าให้ขนมเขา
ใช่ ใช่
ก็มีความสุขมากอ่ะที่เห็นเด็กเล็กๆที่ไม่
ใช่อย่าให้เสื้อผ้านะโอ้ยพ่อแม่วันเกิดให้เสื้อผ้านี่งอนกันงอนทั้งบ้าน
มันจะมีธรรมชาติของเขาอะค่ะเด็กแต่ละวัยอย่างเช่นอย่างที่ไปเห็นเด็กเล็กๆอะลุงแบบ1 ขวบ2 ขวบซึ่งเราเป็นคนแปลกหน้านะถ้าธรรมดา
อืม อืม
แต่ไปขอจับขอเล่นเขาคงเบิร์นหน้าหนีแต่ถ้าเราให้เงินลุงให้ขนม
ครับ เออ
ให้ของเล่นเขาโผล่มาทันทีนะลุงเนาะ
พร้อมเลยพร้อมเลยใช่
ทั้งที่ไม่รู้จัก <laughs> ก็เพราะฉะนั้นค่ะวันเด็กที่ผ่านมานอกจากเด็กสนุกสนานที่ก็รู้สึกว่ามันเป็นวันครอบครัวด้วยนะลุง คุณพ่อคุณแม่เขาก็พาไปทำกิจกรรมถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ อืม พี่ยิมเองเนี่ยพูดถึงลูกชายพี่ยิมเองเนี่ยเขาก็มีเด็กๆมาเรียนใช่ไหมแต่เรียนออนไลน์นะแล้วพอวันเด็ก ทีหนึ่งเขาก็จะพาเด็กๆมาที่บ้านแล้วก็มีประมาณ8 คน10 คนแล้วก็จัดกิจกรรมให้เด็กเล่นเกมกินข้าวกลางวันกันแล้วก็กลับบ้านพ่อแม่ก็มารับกลับบ้านก็ happy มีความสุขแล้วก็มีความสุขไปกับเขาด้วยครับ
แล้วการที่อยู่กับเด็กๆอ่ะสำหรับทีละกันที่เป็นลูกคนเดียวค่อนข้างโดดเดี่ยวนะลุงที่รู้สึกว่าทีได้พลังบางอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเด็กเขาพูดที่ไม่ใช่เด็กโตแล้วกันนะคะลุงหมายถึงว่าด้วยคำตอบของเด็กอะ
ครับ
ว่าเด็กเขาพูดเด็กเขายิ้มเด็กเขาตอบคำถามเด็กเขาทำกิริยาท่าทางซึ่งมันอะไรนะคะลุงมันไม่ได้ประดิษฐ์อะมันธรรมชาติอะ
เออเออ
มันทำให้เรายิ้มมันทำให้เราหัวเราะขำมากกว่า
ใช่
ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ของเราอะลุงมันมีอารมณ์มันมีส
เอิ่อ
งแวดล้อมมันมีเหตุผล มันทำให้เราไม่ได้หัวเราะกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุง
คือเขาบริสุทธิ์ไงนะเด็กเขาบริสุทธิ์แล้วเขาถือว่าบางเรื่องเนี่ยเขาก็พูดอะไรอย่างด้วยความรู้สึกที่เขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ผู้ใหญ่อย่าไปตีความเกินความคิดเด็กแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปตีความเกินความคิดเด็กแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กก้าวร้าวหรือเปล่าแต่จริงไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายไปกว่า สิ่งที่เขาพูดตรงๆเลยครับผม
อ่ะเปิดรายการมาด้วย วันเด็กแล้วละเราก็บอกว่าเด็กเขาก็ดีนะลุงคิดยังไงเขาก็พูดออกมาหัวเราะร้องไห้
อืม
ทำทุกอย่างแบบ
ครับ
สิ่งที่เขารู้สึกนึกคิดเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านหลักการและเหตุผล นึกถึงอารมณ์หรือว่านึกถึงสิ่งต่างๆนะคะเอามาถึงเรื่องที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้บ้างลุง เมื่อกี้พูดถึงเด็กไปละอันนี้เรามาพูดถึงทักษะ skill ในการใช้ชีวิตสำหรับผู้ใหญ่กันบ้างค่ะลุง
อืมได้ครับ
ว่าพอเป็นผู้ใหญ่อะค่ะมันต้องมี skill หรือมีทักษะในการใช้ชีวิตเยอะไหมคะลุง
อืถามว่าเยอะไหม ต้องมีนะครับต้องมี skill ก็คือทักษะในการใช้ชีวิตเนี่ยนะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ นะครับแล้วก็ มันอยู่ที่ว่าคุณมีประสบการณ์แค่ไหนในการใช้ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนต้องมีแล้วก็ใช้เยอะหรือน้อยต่างกันครับ
คือ skill อะค่ะทักษะในการใช้ชีวิตเนี่ยแต่ละคนมันมีไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับครอบครัวสถานการณ์สิ่งแวดล้อมอย่างบางคนอะ ที่เห็นเขาปากกัดตีนถีบอะลุง
อืม
เรื่องบางเรื่องสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันใหญ่มากเลยสำหรับเขามันชิลมากเลยนะแล้วเขาแก้ปัญหาได้เร็วมาก ลุงว่ายังไงคะ
ใช่ๆๆเห็นด้วยครับเห็นด้วยเพราะฉะนั้นลุงก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอะไรแต่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย บางทีเห็นคนคนนี้เฮ้ยทำอะไรได้ขนาดนี้เลยเนาะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงด้วยแล้วยังแข็งแกร่งมากเลยไอ้นู่นก็ทำได้นี่ก็ทำได้เรายังรู้สึก ภาคภูมิใจแทนเขาเลยนะครับบางทีก็ไปคุยกับเขาบอกว่าโอ้โฮพี่ดูเก่งจังเลยอะทำไมพี่ดูแข็งแรงจังเลยคำตอบที่เขาตอบง่ายๆเลยคือ ชีวิตมันต้องสู้อะน้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เข้าใจคำว่าทักษะชีวิตของแต่ละคนเลยครับ
อืม Skill ของลุงลุงคิดว่าลุงมี skill อะไรในการใช้ชีวิตสำหรับลุง หมายถึงเวลาที่เจอเรื่องใดๆลุงยึดอะไรคะยึดหลักอะไร
ลุงเป็นคนที่ ลุงเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่ค่อยโลดโผนเนาะ นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าบอกว่าเกิดเจอปัญหาอะไรแล้ว ลุงจะ ไม่เข้าไปปะทะซะทีเดียวแต่ถอยออกมาก่อนหนึ่งก้าวเพื่อหาสติอันนี้คือสิ่งที่ลุงทำประจำเลย นะหาสติว่าควรจะทำยังไงเพราะถ้าบอกว่าเราเกิดโพร่งออกไปปุ๊บบางทีเนี่ยมันเกิดเหตุร้ายมากกว่า สิ่งที่ควรจะเป็นเพราะนั้นลุงจะ มีสตินิดนึงแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราผิด พร้อมเลยที่จะขอโทษเลย โอ้ยอันนี้ผมผิดจริงๆครับขอโทษจริงๆครับแต่ถ้าไม่ผิดก็อย่าดันทุรังค่อยๆพูดกับเขาไปเพราะอีกคนหนึ่งเขาก็โกรธมาแน่ๆถ้าเราโกรธด้วย พังแน่ๆครับเพราะฉะนั้นลุงต้องมีสติก่อนอันดับแรกครับ
สำหรับทีบ้างลุง skill ของทีคือ
อืม
แม่อาจจะฝึกมาตั้งแต่เด็กที่ก็ไม่รู้ว่า
อืม
ความอดทนคือ
อืม
ทุกเรื่องที่เจออะพอเรารู้สึกว่าเราต้องอดทนนะคะมันจะไม่ feedback หรือว่าตีกลับไปกับเอฟเฟกที่มันเข้ามาในชีวิตเลยในความอดทนนั้นอาจจะมีสติอย่างที่ลุงมีแหละแต่ที่รู้สึกว่า
เออ ครับ
อันดับแรกเลยไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาปะทะตัวปุ๊บที่ต้องบอกว่าที่ต้องอดทนก่อน
อดทนอืม
อดทนก่อน แล้วบางทีตอนเด็กๆที่เคยถามแม่เนาะว่าที่อดทนแล้วนะลุงอันนี้ที่อดทนแล้วนะที่อดทนมากแล้วนะ
ครับ อืม
ที่ทนมากแล้วนะที่วิ่งไปบอกแม่แม่บอกว่า
<laughs>
ทนได้อีกทนได้มากกว่านี้อีกลุงอันนี้คือสิ่งที่ทีฝังหัวมากเลยหนูยังทนได้มากกว่านี้อีกลูกแล้วทนได้มากกว่านี้อีกนะหนูลองทนก่อน
เออ เออ
ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับทีนะคะทักษะทีคือ อดทนลุง อดทนกับทุกเรื่อง
อืม ก็ดีนะความอดทนมันก็ช่วยอะไรเราได้หลายอย่างแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับลุงอยากจะให้ทีเป็น ถังน้ำที่มีรอยรั่วนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าอดทนมาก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 แล้วมันไม่มีรอยรั่วเลยเนี่ยมันระเบิด แต่ถ้าว่ามันมีรอยรั่วที่จะไประบายที่อื่นบ้าง นะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ถึงขั้นอับจนกับชีวิตและเราก็จะสู้กับมันได้ต่อไป
คือในความอดทนของทีนะลุงในความอดทนตอนนั้นนะทีก็ยังคิด
อืม
หมายถึงพอโตขึ้นนะคะมันเป็นพื้นฐานที่เป็นทักษะหนึ่งในความอดทนนั้นมันจะทำให้เราคิดแล้วก็แก้ไขปัญหาได้
อืม
แล้วสุดท้ายณวันนี้อ่ะด้วยช่วงวัยนะลุงตอนเด็กๆอาจจะบอกว่าหนูอดทนแล้วหนูอดทนแล้วพอตอนช่วงวัยเนี้ยสิ่งที่ทีเป็นทักษะหนึ่งในการใช้ชีวิตคือ
ครับ
ปัญหาอยู่ตรงไหนลุง คือถ้าทีอดทนแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทีถูกป่ะคะที่ไม่ได้สนใจอะไรแล้วลุงที่ใช้ชีวิต
อืม ครับ
ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราทำทุกอย่างแล้วเราแก้แล้วในมุมที่เกี่ยวกับตรงเราแต่ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะต้อง
อืม ครับ
ปล่อยผ่านคุณผู้ฟังเองก็เหมือนกันที่เชื่อว่าทุกคนมีทักษะ
อา
ในการใช้ชีวิตเนาะลุง พออายุมากขึ้นนะคะ เพียงแต่ ก็อาจจะไม่เข้าใจว่า ทักษะมันโตขึ้นตามอายุไหมลุง
ก็มันทำให้เรารู้สึกมีประสบการณ์มากขึ้นทำให้เรารู้สึกเป็นคนที่นิ่งขึ้นเป็นทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นตรงนั้นก็คือทำให้เราเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราก็ แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นครับ
คือเวลาเรานิ่งอ่ะลุงอาจกระทบมาปุ๊บนิ่งหนึ่งนิ่งสองนิ่งสามถ้าไม่หยุดปุ๊บสวนนะคะพอสวนไปเรารู้สึกดีขึ้นนะลุงเพราะเรานิ่งแล้วไง
อืม เออ ใช่ไหม เราให้จังหวะเราไว้แล้ว ถูกไหมครั้งที่หนึ่งนะครั้งสองนะ
ใช่ใช่ ก็เลย เห็นแล้ว
ครั้งสาม
อ๋อ
ถ้าอีกครั้งหนึ่งนี่ฉันเอาแล้วนะ
ใช่ ก็สวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราอดทนไปตลอดแล้วนิ่งไปตลอดเราอาจจะเครียดก็ได้นะคะลุงแต่หมายถึงว่าความสวนของเรามันต้องอยู่ตั้งอยู่บนหลักการและเหตุผลและอารมณ์ที่ปกติ
<laughs> เออ ใช่ ใช่ เออ
อารมณ์ที่ปกตินะคะคุณผู้ฟังมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันอาจจะมีทักษะบางอย่างว่าเรานิ่งละทุกอย่างไม่ได้เริ่มต้นจากเรานะเราอดทนแล้วนะอะไรก็ได้คุณผู้ฟังที่เรารู้สึกว่ามัน
ครับ
ทุกเรื่องอะค่ะมันมีผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วเป็นเรื่องอะไรที่มันน่าจะ หลีกเลี่ยงยากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะต้องมีทักษะแล้วก็สู้กับทุกอย่างที่ว่าทัศนคติรู้ว่ายังไงคะ
อืม อืม ลุงเห็นด้วยนะครับกับความรู้สึกตรงนี้กับทัศนคติ ที่ทำกันอยู่แต่ว่าอันหนึ่งก็คืออย่างที่ลุงเนี่ยลุงก็เป็นคนโกรธนะ แต่ว่ามันต้องมีเหตุมีผลในการโกรธนิดนึงสำหรับลุงแล้วก็เวลาที่พอถึงโวยวายก็โวยวายเหมือนกันบางคนเห็นเฮ้ยทำไมโวยวายขนาดนี้สิ่งที่ลุงตอบเขาออกไปก็คือ คนเหมือนกันเว้ยต้องมีอารมณ์เหมือนกันเว้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่ว่าเป็นพระอิฐพระปูนที่จะนิ่งได้ตลอดแต่เราถึงที่สุดอย่างที่น้องทีบอกนะครับอดทนหนึ่งอดทนสองอดทนสามแล้วก็ค่อยๆระเบิดถูกไหมครับ
เราไม่ใช่ก้อนหิน เราทนได
เออ้
เราโอเคเราคิดแล้วแต่ถ้ายังคือบางอย่างเราควบคุมไม่ได้เนาะ ชีวิตที่เราต้องเจออะค่ะเราก็ต้องสวนไปดอกสองดอกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ
ครับ <laughs>
ทุกคนมันเขาเรียกอะไรนะคะทุกคนมันมีวิธีต่อสู้เพื่อที่จะป้องกันตัวเองกันทั้งนั้นทักษะในการใช้ชีวิต
ครับ ดี ขึ้นแต่ละคนต่างกันใช่
เราก็อยากให้ตั้งอยู่บนสติลุงเนาะตั้งอยู่บนหลักการและเหตุผล
ครับ
ตั้งอยู่บนอารมณ์ถ้าเรามีสติอารมณ์เราก็จะนิ่งไม่งั้นคงทะเลาะกันตายเหมือนกัน ลุงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเราจะมาบอกว่า
อืม
skill ที่สำคัญในการใช้ชีวิตซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องเจอเราควรจะมี skill อะไรบ้างพักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึง skill สำคัญในการใช้ชีวิตนะคะ ลุงอะ skill แรกเลยที่ควรจะมีคือเวลาที่มีปัญหา เข้ามามากๆเข้ามาพร้อมๆกัน
ครับ
คือปัญหาเนี่ยลุงสังเกตไหมคะถ้าเรามีอยู่เนี่ยมันจะมีปัญหา2
อืม
3 4 5มันไม่ได้จัดลำดับอะ
เออเออ
มันจะเข้ามาทีเดียวพร้อมๆกันเนี่ยแล้วมันเกินที่เราจะควบคุมอะลุง skill ที่เราจะรับมือกับมันลุง ต้องเป็นยังไงคะ
ก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยนะว่าเราก็ รับมันได้อะนะครับหาเหตุผลหน่อยนึงนะครับมีสตินิดนึงขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่มันมีปัญหามามากๆเนี่ยถ้ามันเยอะเกินสำหรับลุงลุงก็ใช้เหมือนกันนะครับคำนี้คือช่างหัวมัน ปล่อยปล่อยไป นะครับถ้ามันแรงเกินหรือว่าเยอะเกินเกินที่เราจะแก้ไขด้วยตัวเองได้ แต่ถ้าบอกว่ามันพอแก้ไขได้หรือว่ามีปัญหาแล้วเราพอมีสติปัญญาที่จะ แก้ได้เราก็ลองใช้สติปัญญาตรงนั้นแก้ไขด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ เบื้องต้นครับ
ถ้ามีปัญหามาก็ตั้งสติก่อนอะไรทำได้ก็ทำเนาะลุงแต่ลำดับความสำคัญอะไรเกินควบคุมก็
อืม ใช่
ช่างมันเถอะ <laughs> เราก็เลยจะบอกอย่างนี้ลุง
เออ
แล้วถ้าเจอคนที่พูดไม่ดี ทั้งที่เราปกติพูดไม่ดีใส่พูดไม่ดีใส่พูดไม่ดีใส่
อืม ครับ
ทักษะที่เราควรจะมีคือยังไงคะลุงแบบชี้ปะอดทน1อดทน2อดทน3 ลำดับที่3
เออ นั่นแหละนั่นแหละลุงพอพูดถึงอย่างนี้ปุ๊บลุงก็เคยใช้นะคือแต่ลุงจะเรียกว่ากวนซะหน่อยหนึ่งเขาพูดไม่ดีมาลุงยิ้มเว้ยเฮ้ย
สวนเลยค่ะ
ลุงยิ้มใส่แต่ไม่ได้ยิ้มแบบด้วยความชื่นชมเขานะแต่ยิ้มแสยะแสยงเขารู้สึกว่า คุณน่ะผิด คุณน่ะผิด คุณน่ะผิดเข้าใจป่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะรู้หรือไม่รู้ไม่รู้อะไรครับแต่มันก็ดีกับเราด้วยคือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราคุมอารมณ์เราได้ถ้าบอกว่าเราไม่ไหวจริงๆถ้าตอบโต้ได้ก็ตอบโต้อย่างที่น้องทีบอก1 2 3แล้วลุยเลยหรือถ้าไม่อยากตอบโต้ก็คือถามเขาว่า พอยังจบยังแค่นี้นะให้เขารู้สึกโมโหว่าทำไมมึงไม่โต้ตอบวะ นะครับลุงใช้วิธีนี้จริงๆครับผม
ที ถึงทีบ้างเวลาที่พูดที่อาจจะบอกกับลุงว่าอดทนแต่ในชีวิตจริงๆถ้าพูดไม่ดีแล้วทีไม่ได้ผิดนะโดยเฉพาะเรื่องงานอะ
อ่า
ทีจะนิ่ง
เออเออ
นิ่งไปเลยลุงแล้วพอ
เออ
รอเขาพูดจบที่จะสวนในคำถามที่เขาพูดกับทีมาอันนี้หมายถึงอันนี้เหรอคะ
เออ เออนั่นแหละ <laughs>
อันนี้มันใช่แบบนี้แล้วเหรอคะอันนี้พี่เข้าใจว่าเป็นแบบนี้ เหรอคะ
เออ
ถ้าเป็นในเรื่องงานด้วยเรื่องดีเป็นนะลุงที่เห็นเขาจะนิ่งอึ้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 งแต่ เราก็ต้องนิ่งนะคะในมุมที่เราไม่ได้ผิดแล้วเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรามีด้วยหลักการและเหตุผลมันถูกอะลุง
ได้
ทีก็
ใช่ใช่อันนี้ลุงเห็นด้วยกับคุณเลยนะเพราะว่า
ประกอบ กับบางทีเขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยอะเป็นผู้ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยมันสวนไม่ได้ไงลุง
เวลาที่ ใช่ใช่ บางทีเนี่ยเวลาที่เราทำงานเนี่ยน้องทีเรา ลุงก็เคยเป็นหัวหน้า ภาคอะเนาะหัวหน้าหมวดอย่างเงี้ยลุงก็จะไม่ยึดกับคำว่า แก่กว่าหรืออ่อนกว่าแต่จะบอกในที่ประชุมเลยว่า ใส่กันให้เต็มที่ด้วยหลักการและเหตุผล เพื่อเป้าหมายคือให้งานมันบรรลุแล้วก็ดีที่สุดเพราะฉะนั้นหลังจาก ออกจากห้องประชุมแล้วเราเป็นพี่น้องกัน นะครับแต่เราสามารถ อัดกันได้เต็มที่ครับในความรู้สึกของลุงครับ
คือบางทีเวลาเจอคนที่ทำไม่ดีกับเราบางทีก็เป็นผู้ใหญ่เป็น อะไรอย่างเงี้ยบางทีทนแล้วทนแล้วก็สวนไม่ได้อีกอยู่ดีลุงด้วยหน้าที่การงาน
อืม อืมอืมอืมใช่
บางอย่างก็ต้องใช้หลักการและเหตุผลเนาะแล้วก็ ต้องนิ่งอ่ะ <laughs> ที่รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่
<laughs> ใช่ ทั้งหมดคือนิ่งนั่นแหละทุกข้อเดี๋ยวว่าดูนิ่งหมดอ่ะ
มันต้องนิ่งอะค่ะ ลุงอีกสักข้อแล้วกัน
อืม
ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างนะลุงแล้ว
ครับ
เราพยายามเต็มที่เลยลุงพยายามเต็มที่หาข้อมูลเต็มที่
อืม อืม
สู้สุดชีวิต แล้วมันล้มเหลวอ่ะลุงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดทักษะที่เราควรจะมีในการใช้ชีวิตในเรื่องนี้คืออะไรคะ
คือถ้าเราทำแล้วล้มเหลวแล้วแล้วลองใหม่แล้วแล้วมันก็ยังไม่ดีเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ให้ตอบกับตัวเองหรือกับชมกับตัวเองว่าเราก็ได้มีโอกาสทำแล้วนะ แล้วก็ตั้งเอาไว้ก่อน สักวันหนึ่งฉันต้องกลับมาทำให้สำเร็จ นะครับตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าตอนนี้เราอาจจะไม่สำเร็จเพราะ skill ของชีวิตหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตเรายังอาจจะไม่ดีพอแต่เมื่อฉันมีประสบการณ์มากขึ้นฉันจะมาแก้ตรงนี้ให้ได้ฉันต้องทำตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นความสุขอันนึงนะกับการที่คนเราได้แก้ปัญหาได้ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จครับผม
คือนอกจากสิ่งที่ลุงบอกพี่ก็อาจจะเสริมว่าบางทีเราก็ต้องยอมรับนะลุงเนาะว่าเฮ้ยเราอาจจะ
ครับ
ไม่มีความสามารถด้านนี้จริงๆ หรือ
อืมอืม
เราต้องกลับไปย้อนคิดอย่างที่ลุงบอกว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมลุง
อืม
ที่มันเป็นช่องโหว่อยู่ แล้วก็ทำใหม่ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าเอาใหม่หมายถึงว่าความตั้งใจของเราอะค่ะไม่ใช่พอไม่ได้แล้วก็ไม่ทำแล้วก็ทิ้งเนาะลุงเนาะ
อ่า ครับ
คือ
ครับ
มันต้องดูสิว่าอะไรมันผิดพลาดตรงไหนแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดพลาด มันอาจจะอยู่ที่ความสามารถของเราศักยภาพหรือคนอื่นที่เขาเก่งกว่าลุง เขาทำมันได้อะเพราะว่าคนเรามันมีศักยภาพไม่เท่ากันอันนี้เป็นสิ่งที่
ครับผม อืม
เราทุกคนต้องยอมรับถูกไหมคะลุง
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราหาหนังสือมาอ่าน
อืม
หา เนื้อหาอะไรมาดูแล้วถ้ามันแค่อ่านในหนังสือบางทีมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่า skill ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางคนเขาทำตรงนี้แล้วเขาทำเก่งอ่ะก็ต้องยอมรับอ่ะโอเคตรงอันนี้ผมสู้ไม่ได้จริงๆครับแล้วก็ชื่นชมเขาไปนะครับชื่นชมเขาไปแล้วเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
เออเราได้เจอคนเก่งอีกหนึ่งคนดีกว่าไหมนะครับ
คือทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้อะลุงเขาทำได้ก็คือเขาทำได้อะ
ครับผม
แต่ถ้าเรารู้สึกว่า
ใช่
มันต้องได้มันต้องสู้มันต้องกดดันตัวเองอันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทักษะในการใช้ชีวิตคุณผู้ฟัง
กดดัน
เพราะถ้าทำเขาทำได้ก็ให้เขาทำเราไปทำอย่างอื่นที่เราทำได้นะลุงเนาะ
ใช่ไหมเออถูกถูก
เออแล้วก็เวลาที่ตั้งใจทำอะไรสิ่งหนึ่งทักษะที่ต้องมีแล้วก็เตรียมไว้กับทุกเรื่องนะลุงจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
อืม
ลุงว่ามันต้องเผื่อใจเนาะ เพราะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
อ่า
นะลุง
ครับ
มันอาจจะไม่สำเร็จอะ
เอ
<laughs> มันต้องเผื่อใจถูกไหมคะ
อ มันต้องเผื่อใจมันเป็นไปได้ครับคือ ไอ้ตอนจะทำเนี่ยนะครับอย่างเช่นเอายกตัวอย่างเช่นนักกีฬาอย่างเงี้ย ก่อนจะลงแข่งเนี่ยโอ้โหถูก cheer up ถูกปลูกฝังว่าต้องชนะสีสบายแล้วต้องชนะแน่ๆแต่พอเขาไปแข่งจริงมันไม่ใช่อ่ะ มันต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า โดยใช้ประสบการณ์น่ะแล้วปรากฏว่ามันแพ้อะแพ้ก็คือแพ้นะครับแต่ถ้าบอกว่าเราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้แล้วพลิกกลับมาชนะได้มันก็เป็นความภูมิใจเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องเผื่อใจเอาไว้ทำใจเอาไว้แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นครับผม
บางคนนอกจากศักยภาพเขาก็มีพรสวรรค์อีกไงลุง คือไอ้ที่เราสู้เขาไม่ได้อ่ะ
อืม
<laughs> มันก็เป็นเรื่องของพรสวรรค์ด้วยนะคะ
ถูกไหม เออ ครับ
ลุงสุดท้ายค่ะสุดท้ายเป็นเรื่องของ
อือฮึ
emotional เนาะเรื่องของความรู้สึกบ้างลุง
อืม
เวลาที่เรารักหวังดีกับใคร
ครับ
แล้วเขาไม่ได้รักตอบเขาไม่ได้หวังดีปรารถนาดีกับเราตอบอะทักษะที่เราจะต้องรับมือทำยังไงคะ
ลุงว่านะครับถ้าเกิดว่าเราได้ลองแล้วเนาะ ได้รักแล้วได้ทำความรู้สึกที่ บริสุทธิ์ใจกับเขาแล้วแล้วเขาไม่เนี่ย อันนี้ไม่รู้ลุงจะโหดไปไหมลุงถอยออกมานะ ลุงยอมเดินออกมาแล้วก็ตอบกับตัวเองว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ได้รู้นะว่าเรารักคนอื่นเป็นยังไง เขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไรอย่าเสียใจกับคนคนนั้นไปหาคนที่รักเราก็ได้วะ นะครับนี่คือลุง
เดี๋ยว ลุงลองมองมุมทีบ้างเนาะทีอาจจะโหดกว่าลุงอีกนะในเรื่องราวของความรักเนี่ยลุงทีจะเป็นคนที่เวลาทีรักใครแล้วทีรู้สึกว่าที
บางที อ๋อเหรอ
ให้ความปรารถนาดีกับเขาแล้วถ้าเขาไม่ได้รักตอบรู้สึกเหมือนกันอย่างเงี้ย ทีก็ไม่รักเขานะคะเขาจะไม่มีตัวตนในสายตาทีเลยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ที่เก็บกลับหมดเลยนะคะแล้วสิ่งเนี้ยทีทำได้จริงๆด้วยนะซึ่งทียังบอกกับแม่เลยอะคือในมุมของสังคมแบบต่างจังหวัดแม่เขาอาจจะแบบว่าเนี่ยบอกว่า
เออเอออันนี้เชื่อ
ก็แค่จำความรู้สึกนั้นไว้อะค่ะลุง
อืมอืม
เราก็ไม่ได้รักเขาพอเราไม่ได้รักเราไม่ได้สนใจเขาอะ เขาก็จะไม่ได้มีตัวตนแต่อย่างหนึ่งสิ่งที่ทีจะต้องบอกตัวเองก็คือยอมรับความจริงอะลุงว่าเขาไม่ได้รักเขาเกลียดเรา
ครับ อือฮึ
เขาไม่ได้ปรารถนาดีกับเรา
ก็
ให้เราทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่รักอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรักเขาให้มันเสียเวลา
อืม
เป็นไงคะลุง
ก็เป็นอย่างนี้เขาเป็นการตัดใจที่เร็ว
โหดไหม
นะฮะแล้วก็เฉียบขาดดีนะฮะแต่อันหนึ่งคืออย่าไปรู้สึก เกลียดชังอะไรเขามากมายก็คือจบกันไป นะฮะแล้วเราก็ไปหาคนใหม่เขาจะไปหาใครเรายังสามารถที่จะ ไม่มองหน้าเขาหรือมองหน้าเขาโดยไม่รู้สึกอะไรก็ได้
หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเราสองคนและจิตวิทยาแบบดีๆแบบนี้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยืนณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล